ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao rin นะครับ ข้ามสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะ มาจากสาทรนะครับ มาลงถนนเจริญนครนะครับ ข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็นถนนเจริญนครนะ เป็นแยกกรุงธนบุรีนะครับ เลี้ยวซ้ายนี่จะไปทางคลองสานไอคอนสยามนะ เลี้ยวขวานี่จะไปบุคโลนะครับ คลิปนี้ก็ ถ่ายจาก จะลงสะพานแล้วนะเพิ่งจะนึกได้นะครับ พอดีชาร์จแบตอยู่นะ แบตเตอรี่มันหมด มาทางนี้ก็จะไปทางบุคโลนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่า กระทรวงมหาดไทยนะครับที่เขากำลังก่อสร้างอยู่เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับใกล้จะถึงแล้วนะครับนี่ ก็จะเห็นปั๊มเชลนะปั๊มเชลตรงนี้ แล้วก็มาที่สะพานลอยนะครับ จุดนี้นะครับข้างหน้านี้นะ ข้างๆวัดสุวรรณนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้เลยนะครับเนี่ย จุดก่อสร้างกระทรวงมหาดไทยนะครับ สำนักปลัดกระทรวงมหาดไทยก่อนถึงวัดเสวตนะ ก็ฝากไปถึงพี่ไกลสวัสดิ์ด้วยนะครับที่ขอมานะครับ อยากจะให้รีวิวถนนเจริญนครกระทรวงมหาดไทยแห่งใหม่นะครับ ก็ คลิปนี้ รีวิวให้ดู แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าไม่ได้ไปถึงอนุสาวรีย์ชัยนะไม่ได้ไปถึง พญาไทราชวิถีนะครับ พอดีไปส่งของที่โบเบก็กลับออกมา ถนนเจริญนครมันก็มาได้หลายทางนะสะพานกรุงเทพก็สามารถที่จะ มาถนนเจริญนครได้สะพานพุทธก็มาได้นะครับสะพาน สมเด็จพระเจ้าตากสินนี่ก็มาได้นะ ก็อยู่ทั้งฝั่งธนนะครับอาจจะไกลหน่อยนะไกลจาก ที่เดิมนะกระทรวงมหาดไทยที่เดิมนี่อยู่แถวเสาชิงช้านะครับ สำหรับกระทรวงมหาดไทย อยู่ใกล้ๆกับ สนามหลวงนั่นแหละแถวนั้นแหละ แถว กระทรวงกลาโหมถนนอัสดางเสาชิงช้า แถวนั้นนะ อันนี้เขามาสร้างใหม่อยู่ถนนเจริญนครริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ กระทรวงมหาดไทยนะ เดี๋ยวจะแวะปั๊ม ขวามือนะครับปั๊มเชล จะเอารถไปถ่ายน้ำมันเครื่องซะหน่อยนะไม่เข้าศูนย์นะ ไม่ได้เอาไปเข้าศูนย์แล้วช่วงนี้นะครับเข้าศูนย์มัน หลายอย่างแพงโอ้โหนี่เขาลื้อสายสื่อสารออกเยอะเลยนะสายโทรศัพท์บ้านสายอะไรพวกนี้นะ สายเยอะๆแยะๆนะสายที่ ระยงระยายนะครับเนี่ยเขาลื้อออกหมดเลยเนี่ยวางเต็มอยู่นะ นี่นะครับ หรือสายสื่อสารที่ไม่จำเป็นที่มัน คล้องมัน วงกันเป็นปุ้มๆอยู่นะรื้อออก ดูว่าไปถ่ายน้ำมันเครื่องตรงนี้มันเท่าไหร่ต้องไปถามดูก่อน มีงบอยู่ 3,000 นะครับ โอเคนะครับ ปั๊มเชล